ด้า สวัสดีสวัสดีสาวโดยดาด้าไปดูแล้วหลังเอาพี่หนุ่ยอาสา ขอบคุณนะที่ทุกคนอ่ะเข้ามาให้กำลังใจท่านฟ้าประทาน อ๋อ <laughs> จีน่าจ้ะ อีเจ๊พาเพลินนะชื่อน่ารักเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อมั่งอ่ะจากโสรยาพาเพลินเป็นอีเจ๊มั่งอ่ะ ชื่อดีอ่ะรู้อย่างนี้ฉันตั้งชื่อช่องฉันเป็นอีเจ๊พาเพลินมั่งนี่หว่า มนตรีขอให้ทุกให้ ให้ผ่านไปให้ได้นะ เนี่ยเรียนแบบอีเจ๊พาเพลินได้ไหมเนี่ยอีเจ๊ใส่ชื่อเป็นอีเจ๊อีเจ๊สองพาเพลินอ่ะ สู้ค่ะสู้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์อ่ะก็จะไปคุยกับไฟแนนซ์เขา อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแหละ ก็ ขอบคุณนะที่ทุกคนเข้ามา เจ๊เข้าน้ำตาดีกว่าดิโอ้ยอนองอันซีนไม่ดีไม่ดี จริงๆแล้วอะชอบอันเนี้ยชอบโสรยาชาแนลชอบมาก ชอบมากๆนะแต่มันไปซ้ำเยอะแยะมากมายเลยอะก็เลยต้องเปลี่ยน ชอบ มากเลยอะ เป็นจำเลยรักดาด้าดาด้าก็อย่ามาทำให้หัวเราะ จริงนะชอบโสรยาชาแนลอะชอบมากเลยอะ พยายามจะกลับไปหาโสรยามิยุกิสวัสดีค่ะ น้องมิยุกิขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยเหลือมาตลอดช่วยดันมาตลอดเลย แบบเราไม่รู้จักกันเลยอะแต่น้องช่วยพี่ทุกอย่างเลย อยู่อีกสองนาทีแล้วเดี๋ยวจะลง ก็ขอบคุณคุณกุ้งฟ้าประทานน้องมิยุกิพัชรี แล้วใครเนี่ย อีเจอีเจพาเพลินอุ๊ยฉันชอบอีเจพาเพลินมากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาชื่อเข้าใส่ในทะเบียนบ้าน สมัยเจนา ป้าช่างซุปเปอร์นัท สาวดอยน้ำใส ไม่มีมาม่าดาด้า ดาด้ารักดาด้าเหมือนเดิม ก็ น้องโบขอบคุณนะคะอยู่อีกไม่ถึงนาทีขอหัวใจสีแดงเป็น กำลังใจให้หน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวคืนนี้ถ้าไม่ชนกับใครอ่ะจะขึ้นอีกรอบนึงเพื่อทำให้ได้ทำให้เป็นแล้วทีนี้วันอื่นอ่ะ ก็จะแค่ครั้งเดียว เพราะว่าบางทีก็มันไปรบกวนคนอื่นเขารบกวนลูกนี่ลูกพากันหนีออกจากห้องไปหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้วพูดมากพูดเกินไปไง เขาก็เลยไปกันหมดแล้ว เขารำคาญ พูดมากพูดเยอะ ไอ้เจ้าเนก็คุมโปงไปแล้ว พากันหนีกันไปหมดแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคน สำหรับกำลังแรงใจที่มีให้ขอบคุณใครที่ชอบก็กดติดตาม ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องโกรธค่ะ ไม่โกรธไม่ว่า แบบเราอยากได้คนที่เรารักจริง ครอบครัวเดียวกัน ไม่มีโกรธไม่มีว่า ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ